สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับ เราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าเอมิลี่นะครับผมเอมิลี่เนี่ยเป็นตัวละครนอก meta นะครับก็เห็นตัว meta มาเยอะแล้ว มันไม่ติด meta หรอกเพราะว่าบอส map มันมีนะครับก็ไปลองไปดูในคลิป tier list ได้นะครับผมแต่เอมิลี่ถามว่าเล่นได้ไหมคือเขาก็เล่นได้ในแบบในฉบับของเขาอะนะแล้ววันนี้นะครับผมจะมาเล่นในรูปแบบ full damage ก็คือเตะทีเดียวปักปักปุ้ง shot one shot ตายเลย มาดู item กัน Broken Spear ดาบคิเนี่ยเราจะออก Broken Spear ไปก่อนมันจะได้แรงธรรมชาติอยู่แล้วนะเพื่อพื้นฐานมันแรงอยู่แล้ว แล้วถ้าเราออกดาบคิแล้วมันคิมันจะโคตรแรงโอไม่อาร์มฟิลทูแล้วก็เกาะเกิดครับอ่า item เซตนี้เลยนะครับ พลังแฝง พลังแฝงเนี่ยผมว่ามันใช้ได้แค่พลังแฝงเดียวนะครับ คือเจ้า Devil Awake เวลาเรา combo เนี่ยเรา skill หนึ่ง สอง ปักปักเลยฮะเตะไปก่อน แต่ถ้าเตะแล้วช็อตนั้นมันไม่คิถ้าช็อตนั้นมันไม่คิเรากด ulti อ่าและและ skill เตะจะมาพอดี มันจะเตะได้สองรอบ เดี๋ยวรอบแรกไม่คีรอบสองก็คีแหละ เออ ประมาณนี้นะครับพลังแฝงเราก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนกันได้นะ แต่ Devil Awake ต้องมาตั้งนะครับ rune เนี่ยคือผมได้ลองใส่อัตรา critical ไปแล้วครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สุดท้ายคีก็คีครับ ผมเลย เอ้ย เราเอาเรามาแบบขี้โม้อะเออ แบบ content ขี้โม้อะ one shot ผมก็เลยใส่ความเสียหาย critical ไป เล่นมาหลายเกมเลยครับ ประมาณ สาม สี่ ห้า เกมนะครับผม สรุปโหด และแม่งก็คีด้วย ถึงแม้ว่าเราจะอัตรา critical บวกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์อ่า เห็นปะผมใส่ สิบเปอร์เซ็นต์นะ เออ ดูดีๆเดี๋ยวผมไม่บอกว่า rune อะไร แม่งก็ยังคีเดี๋ยวไปดู rune ครับ อันแรกที่เราใส่เนี่ยจะเป็น Rampage สิบ เม็ดนะครับ rune Rampage เพิ่มความเสียหาย critical ไป แล้วก็ผมจะใส่เป็นสปิริตนะสปิริตนะ อ่า สปิริตใส่แค่ สี่ เม็ดนะครับ แล้วก็ใส่เจ้าโทน มันจะบวกอัตรา critical นะครับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ได้เลือด หกสิบ นะครับผม แล้วก็เป็น Dragon Claw นะครับ เป็นเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะ หกสิบสี่ นะครับ แล้วบวก damage อีก เก้า โอ้โห เนี่ยแหละ มันก็เลยจะเป็นอัตรา critical สิบเปอร์เซ็นต์ cri เหมือนเดิม แล้วเรามีเลือด trade ด้วย แต่เราจะวิ่งช้านิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วความช้าเนี่ยไม่ใช่จุดอ่อนของเอมิลี่นะครับ เพราะว่าเขามันมีท่า skill กระเถิบปักปักอ่าน้องเขาข้ามขืนไม่ได้อยู่แล้วครับ ช้านิดช้าหน่อยไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหาโอเคไปรับชมคลิปกันครับว่าแบบมันจะ one shot หรือเปล่า
มามามา
มาครับเอมิลี่ one shot one shot รุนแรงมาก รุนแรงแบบบ้าคลั่งอ่ะ คนดู
พี่เปรี้ยว ตีนเลยเปรี้ยวตีนเลยเปรี้ยวตีนเลย
Or die in the shadows.
อาเจมนี้เลี้ยงกูไม่ต้องเลี้ยงก็ได้เนี่ย
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงจะคิว
อ่าได้ แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ส่วนใหญ่เขาก็เล่นมาไม่มาไม่ไม่มาเลี้ยง
แต่ไม่ไม่ค่อยมีใครรู้เว้ย
sup แล้วนะผมบอกให้ เต็มที่ก็ ไล่ฆ่าอย่างเดียว
Both hope and love are weapons in my arsenal.
เข้าบัฟเหรอ
บัฟบัฟ
บัฟ ไม่ปกติปกติปกติบัฟปกติ เอ้า
First Blood
Nope. เราไม่ได้เฟิร์สพี่
ฆ่าคนฆ่าคนช่างมัน ฆ่า เอาอะไรอะเราไม่ได้ first หรอ
เรา เราไม่ได้เฟิร์ส
ฆ่าคนฆ่าคนเจมรอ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  โอเคคุ้ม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 
เดี๋ยวฟิกว่ะพี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันวางไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยนิ้วกระตุกพี่คิดไงกับอาการนิ้วกระตุกวะ
Live in the sun.
An enemy has been defeated.
กูพิมพ์แน่ใจเหรอวาร์ปใส่นี่
นี่ เอาจ้าจ้ะ แต่เมื่อกี้ผมตายนะ
ทักทายไปก่อน
เฮ้ยผมไปช่วย นาคอสมาเจ้าอะไรวะนาคอสมาเจ้าอะไร
เราผม เจโด
เฮ้ย เฮ้ยมีปากมีเสียงจ้าจ้ะ
My burden is my strength.
นี่อยากหายไหม
<laughs> มึงได้หายแน่ ไอ้สัตว์กูให้มึงเปี้ยงเดียว เราจะยากขึ้นไปข้างบน
Both hate and love are weapons in my arsenal.
ไอ้เจไม่ต้องเลี้ยงมันเยอะ
ฮะ
ไม่ต้องไปเลี้ยงมันเยอะเราแบบเล่นแบบเซอร์ไพรส์ตอนเนี้ย
รอสิบวิสิบวิถึงจะมีรถไปหาพี่ไง
เดี๋ยวเล่นแบบเซอร์ไพรส์ไปปิดมันอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่เลนปะทะอะไรเงี้ยมันยากครับ
My burden is my
มามามาพี่ขึ้นมาพี่
Ally has been defeated.
strength.
ไปน้อง
ตายหมดแล้วอ่ะชิบหายเฮ้ยแต่แต่เจ็บหมดเลยนะ
ใกล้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 หาตัวใกล้ใกล้ วับเหรอไอ้สัตว์
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ยเฟอร์บี้มันโหดมากเลย
Ally has been defeated.
เฮ้ยไม่ตายทั้งตัวเลยเหรอ
เอ้ยไอ้นี่ตายนะ
เรียบร้อย อุ้ย
โอเค
Enemy.
จะเลิกวาร์ป
Shimizu Bavalhor.
ไหม นี่
อืม
ไม่เข็ดเดี๋ยวกูเอาอีกตัวหนึ่งมึง
เออความมั่นใจอะไรวะวาบวะไม่เข้าใจ เฮ้ยพุ่งหนีก็ตายดิ
อย่าแย่งน้องอย่าแย่งน้อง
ไว้
You have defeated an enemy.
เฮ้ยไม่แย่งอยู่แล้วพี่ผมเคยแย่งพี่ด้วยเหรอไอ้ป้อม เนี่ย
First blood ตัวแรกไง
ไม่ได้ first
เฮ้ยนี่นี่นี่เจมเจมเจมตรงนี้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 
ทีม ทีมเราโดน first นะ
เออ แต่ตัวแรกกูแค่ไม่ได้คิวเฉย
ไม่เพราะว่ามัน จะ creep ต่อนะ
ได้หรอ
ใช่เพราะมันตีมังกรเล็กแล้วมันก็จะเคลียร์ creep ต่อนั่นไง
My burden is my strength.
ไม่เลิกซะด้วยเดี๋ยวกูเป็นคนทำให้เลิกเองไอ้หนุ่ม เจมเลี้ยงแรงเจม
เฮ้ย มันแข่งไปแล้วนะ
เออ ไปไป
เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
อื้อหือเก่งเหรอเก่งเจ๋งเหรอ
ไอ้มึงซ่าเหรอฮะ
Down.
อย่าไปได้แล้วไปได้แล้วน้องไปได้แล้วกูอยากอยู่คนเดียวมากอะ
ทำไมขอคลิปด้วยขอคลิปด้วยขอคลิปด้วย
Attack the enemy. Our middle lane tower is under attack.
เฮ้ยมันจะเอาผมมันจะซอยจุผม อุ้ยเต็มเม็ดเต็มหน่วย
แฮะ
An enemy has been defeated.
อย่านะอย่านะ ตายนะ
แฮะ เฮ้ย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 
Double kill.
ไอ้เหี้ยได
Team has destroyed a tower.
้ ได้นี่ได้ได
ระวังมัน
Live in the sun
้ เหิมเกิม นะมึง
or die in the shadows.
ป้อมล่างมันจะแตกนะแต่ได้ป้อมบนละ
เดี๋ยวความแรงของเราเนี่ยพอเราได้ดาบคีเนี่ยความแรงเราจะเห็นแบบไอ้เหี้ยแรงเกินแรงไป แต่นี่เราก็เล่นธรรมดาไปก่อน
Live in the sun
อาจจะต้องพึ่ง ตำแหน่งอื่นหน่อยนะครับ
or die in the shadows.
เอ้ยเอ้ยแม่งวาร์ปใส่รัวๆเลยว่ะเนี่ย
Our middle lane tower is under attack.
เราจะยากพลิกไปแล้วพี่
Feel my fury!
An ally has been defeated.
อ่ะ
อุ้ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
หายหมดว่ะ
Team has destroyed a tower.
เนี่ย
Triple kill!
วาร์ปอีกไหมวาร์ปอีกไหมไอ้สัตว์มึงจะหายไหมกูถาม โอเคไม่วาร์ปแล้วโอเคหายแล้วก็ดีแล้ว
เอ๋ไม่ไม่ไม่ มันไม่แล้วไม่แล้วหายแล้วหายแล้ว เยันรักษาไวไปเปล่าวะพี่
หายแล้วหายแล้วหายแล้วไอ้เหี้ยศูนย์สี่
Your team has destroyed a tower.
Attack the enemy, butterfly.
Live in the sun or die in the shadows.
Onslaught.
Attack the enemy tower.
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
กูเกือบตายเฮ้ย
Your team has destroyed a tower. Shut down.
Let me get the buff.
อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะพี่พี่มิกพี่มิก
ดูได้ดูแล้วน้อง ฮัลโหล มา
Legendary!
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนกระจายจากเพื่อน
มา
Been defeated. An enemy has been defeated.
พี่มิกระวัง
Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยมันไล่ตีใหญ่เลยตัว <laughs> ไอ้ปุกลุกอะ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายกูกลับก่อน
เลเซอร์บีมมันไม่ได้ตลับเมตรกับแวน <laughs> โดนเกมมันโดนเฟิร์ส
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อุ๊ยล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
Nice assisting.
เฮ้ยมันมาเยอะอ่ะพี่มิก
Ultimate. An enemy has been defeated.
หมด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 สวย
Legendary.
มันพิมพ์มาปุ๊บมันตาย
โอ้
Double kill.
ปั๊บเลย
นี่เรียกไปนะพิมพ์ต้องพิมพ์คำว่าไปนะ
ผมจะพลิกเปิดนะพี่ เฮ้ยไม่พร้อมว่ะเพื่อนเราอยู่ไกลโพ้นเลย
เอาไงอะเล่นได้สองคนเนี่ย
An enemy has been defeated.
ไม่สวยอะดิดูดิ
ไหวไหวชิว
ไหวแต่มันไม่สวยอะไม่สวย
Holy Dragon has been
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาสิเอาสิ
defeated.
ไม่มีแล้วพลิกเปิดไปแล้วไง
โอเคโอเคโอเคกลัวบูกลัวบูก่อนกลัวบูก่อน
โอเค
เฮ้ย โอ้โห
เอ้า
ไอ้เคน
มันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
กูไม่ได้ดูเลย
On my way.
ไอ้นาตาย่าไม่วับแล้วเหรออย่าบอกนะว่าหายแล้วอะ
<laughs> หายแล้วหายแล้ว
หายแล้วหายแล้วหายแล้วโอเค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 
Ultimate.
โดนแป๊บเดียวโดนนิดโดนหน่อยหายซะแล้วอย่างนี้
เมื่อกี้มันพิมพ์มาปุ๊บมันตายเลยน่าจะหายแล้ว
หายแล้วหายแล้วหายแล้วเหลือ แค่พีแค่พิมพ์ก็ตายแล้วอะ
Your team has destroyed a tower.
<laughs>
Dark Slayer has been defeated. Dark Slayer has been summoned. I need help.
An enemy has been defeated.
เอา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 
Onslaught. Double kill.
มามึงกับกูนี่แหละเฮ้เฮ้
An ally has been defeated.
เฮ้มึงกับกูนี่แหละเฮ้
You have defeated an enemy.
จะ
พี่ไป
Double
วาร์ป
ไล่เตะมันคนเดียวเลยเหรอ
kill.
อีกไหม กูถาม จะวาร์ปอีกไหมโอเค
ไม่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 
ดีมากดีมาก
<laughs>
ดีมาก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 หายนะครับผู้เล่นคนนี้นะครับผมคือผมเนี่ยรักษาได้อีกหนึ่งคนนะครับที่อาการวาร์ปกวนส้นตีนไอ้นี่หายไปแล้วหนึ่งคนนะครับ จริงๆแล้วมันจะเราจะมาในคอนเทนต์ Emily One Shot นะผมจะกลับแบบเตะ one shot เลยคือเราทำมา ครั้งที่แล้วว่าผมทำคลิปมาแล้วโหยังโหดเลยใช่ป่ะเจมส์เอมิลี่เกิดอะไรขึ้น
ได้ลืมเปิดใหม่
ไม่มีเสียง คลิปนั้นไม่มีเสียงคลิปนั้นไม่มีเสียงโอ้โห อ่ะก็ เอ็ม วี พี แหละ
What is my target?
เล่นขนาดนี้ฝั่งนู้นมันเละได้ไงก็ไม่รู้ ดู damage ก่อนโอ้ damage นิดหน่อยผมเสียดายแต่ก็เอาไม่เป็นไรอย่างน้อยก็รักษาไอ้ไอ้ตาตาย่าคนนี้หายได้นะครับผมก็ยินดีด้วยครับยินดีด้วยคุณได้หายแล้วนะครับ
หายป่วยหายป่วย
แล้วก็ถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมผมกับเจมส์เนี่ยคอยอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะครับสามารถติเตียนกันได้นะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยมันแบนเองนะเออก็อย่าหยาบมากแล้วกันไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ